ทางปุ่นเก็บใส่ของเด้อพี่น้อง
<laughs> ทางนี้ใส่ของเลยเด้
ทางนี้ใส่คู่ทางมันใส่ของเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เบิ้งเบิ้ง สิว่าอันนี้เด้อ
ว่าเว้าขึ้น
เออ
เออ
สะอ่อนมาเบิงมาเบิงสาวอันนี้ออกกิ่งเงียออกแล้ว
เออ อืม
เก็บดูละบัดหุ่นพุ่นพุ่นดาพุ่นอ่ะ
กำเลย เออ
พุ่นพี่น้อง
อืม
กุ้งสดสดเต้นดงเด้งดงเด้งสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้ามื้อนี้ทิพย์มากับช่อง
สวัสดีค่ะ
ยายกูดผักสวย
สวย <laughs> น้องไม้น้องไม้ในวงการพี่น้อง
<laughs> มาสอ <laughs>
ซอยเบิ่งแน่เด้อ
จ้าจังใดก็ฝากรับชมเนี่ยเด้อจ้า
เออ
อันพี่เพิ่นช่องเกี่ยวกับธรรมชาติหากินตามธรรมชาติแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าแบบ
ของก็ เออ ปลูกผักปลูกหญ้าไป
บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออ
คนใส่ก็เจ้า
น้องบัวลำพู
หนองบัวสาวหนองบัวจ้า
เออ
มาพี่น้อง
สาวกกข้อน้องบัวลำพู
<laughs> จ้ามื้อนี้พากันมาสอนจ้ะมาเฮาเริ่มสอนกันเลยพี่
เออ เอาเอา เอาตัว
เอาเลย
ลุยแล้ว
ลุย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  <laughs> หาหม่องตั้งถังกัน
ลุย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 
เอ้ย
คันเป็นแง่เข้าไปแล้วก็อยากเขาเพิ่นห่าง
ฮะ
อยากอัน นี้เพิ่นห่าง
หืม พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งจ้ะ เอ้ยเก็บ เก็บกุ้งเอ้า ทางปุ่นเก็บใส่ของเด้อพี่น้อง
<laughs> ทางนี้ใส่ของเลยเด้
ทางนี้ใส่คู่ทางมันใส่ของเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ใส่ของมันจังบ่ตาย
ป้าดพี่ข่อยเขาคือถือหลายแถเบิ่งดู
อันของเจ้ามันด่างน้อยแหมใช่ล่ะ
นั่นเห็นบ่เต้นดูดิดูดิอยู่พุ่นน่ะ
เออ อันของยายมันห่างมันหลอดแหม
น่ะ
ยายรู้ว่ามันหลอดเออเพราะว่ายายเคยไป
แม่นบ่
ตักอยู่พุ่นพี่ท้องเรือนเพิ่นก็ทีๆคือของเจ้าล่ะ แล้วของเพิ่นก็บ่รอดของเอี่ยมันรอดแต่ก็บ่เป็นหยัง
เหรอ
มันใหญ่แหมมันหลอด
แต่สามตัว สี่ตัวโอ้ยได้หลายอยู่เด้อนี่
โอ้ โอ้เฮาต้องโค้งเข้ามาจั่งซี้แม่นบ่
ฮะ
เฮาต้องโค้งเข้ามาแม่นบ่
ได้เอ็น โอ้พี่นะพี่เก็บท่านในเบิดอยู่พุ่นน่ะ
อืม อืมของ
ถือกหลายอยู่เด้
เออ
รอบนึงได้เอ็นหลายตัวอยู่
เอออย่าเมินเด้ออย่าเมินเด้อ
อย่าเมินเด้อพี่ข่อยเมินน่ะเด้อปีที่แล้วข่อยมา อย่าเมินเด้อ
เมินบ่ได้
พุ่นน่ะ โอ้พี่หลายอยู่เด้
อืม
ถือกหลายอยู่
ของเสียนี่รอดออกปะ ฮ้อนว่าสิจับนี่ก็รอดไปแล้วออกแล้ว ตากว้างโพด
ถ้าพี่บ่ได้มานำนี่ ผัวข่อยต้องลงน้ำเป็นหมู่เด้ <laughs> ลงน้ำเป็นหมู่เมียเมียย่านน้ำ <laughs> ข่อยย่านเจ้าข่อยลงน้ำผู้เดียว เมียย่านน้ำบัดลงน้ำน้ำ บ่ละคือฮู้ว่าอัน หนูบ่กล้าลงผู้เดียวนะพี่ รู้ว่าหนูบ่กล้า ลงน้ำผู้เดียวต้องลงเป็นหมู่บัดแล้วก็สิมาซอยสอน ซอยตักซอย อันนี้น้ำ
เทศน้ำกันติ
ฮะ
เฮ็ดคอนเทนต์
คิดคอนเทนต์นำกันเพราะว่า แล้วก็เป็นผู้ถ่ายให้ อัน แบบว่า เมียย่านน้ำเนาะ ข่อยย่าน ตกน้ำตกในข่อยย่านข่อย อันนี้ตัวข่อยบ่กล้าลงผู้เดียว เบิ่งเบิ่ง สิว่าอันนี้เด้อ
ว่าเว้าขึ้น
เออ
เออ
สะอ่อนมาเบิ่งมาเบิ่งสาวอันนี้ออกกิ่งเงียออกแล้ว
เออ อืม
เก็บดูละบัดหุ่นพุ่นพุ่นดาพุ่นอ่ะ
กำเลย เออ
พุ่นพี่น้อง
อืม
กุ้งสดสดเต้นดงเด้งดงเด้ง
ของเย่มันห่างมันออกยังวะ
ตัวใหญ่ๆหุ่น
รู้อยู่เคยไปสอนนั่นเห็นว่าเฮาสิเก็บมันสิรอดออก
หุ่น หุ่น หุ่น
รอดตาออก
เอา <laughs> พี่
ฮะ
ยุ่นอันนี้ลงถัง <laughs> กินเงียลงถัง
เออ เอาโลด <laughs> เอามันคุ้มโลดทั้งขี้เงียโลดเฮา
โอ้ยตายตายตาย โอ้ยเต้นดงเด้งดงเด้ง เบิ่งจ้ะ
กำใส่เลยเนาะของเจ้าเนาะ
บ่ต้องเก็บยากกำเอาเลยพี่น้อง
อืม
เพี่ย พุ่น <laughs> จ้าทุกคนจ๋ามาถึงบ้านแล้วพากันสอนกุ้งหมานคักนี่เบิ้งของพี่เพิ่น
อืม อืม เอาเบิ่งเบิ่ง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งกุ้งของพี่เพิ่นเอาใส่ของย่างดีพี่น้องเบิ้ง
อืม เออ อืม
เบิ่งพี่น้องไอ้เบิ้ง
Hon har mycket också typ.
เห็นบ่เห็น บ่
อืม
นั่นของหนูของทิพย์เด้อจ้าพี่น้องจ้านี่
อืม ของทิพย์ก็ได้หลาย
เบิ้ง เอ้ยจำนี่ละพี่น้อง
เออ
<laughs> พอได้เอาไปอันเฮ็ดหยังก็คือพี่
ปลาจอมกุ้ง
ไปเฮ็ดจอมกุ้งพี่น้องเอ้ย
อืม
มาถึงบ้านแล้วจ้าขอบคุณหลายๆทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
ที่รับชมครับ